Move your body, everybody.
Work it.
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 ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง CWM Studio ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวไปบ่นไป
แล้วตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเตาตาลนะครับ
ผมจะมาท้าชิมก๋วยเตี๋ยวของทางร้านนะครับ ที่เป็น signature เลยนะฮะนี่ครับ อยู่ตรงหน้าเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่าก๋วยเตี๋ยวต้มแซ่บเนาะต้มแซ่บหมูนะครับ เป็นแบบเกาเหลานะฮะแล้วก็ข้าวเปล่านะฮะก็น้ำแดงโซดา เราจะมาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my Money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want.
โอเคเราจะมาเริ่มชิมกันเลยครับขออนุญาตถอดแมสก่อนก่อน ขออนุญาตชิมแบบว่ายังไม่ได้ปรุงเลยนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงครับก่อนที่เราจะปรุงนะทุกคน อือหือ รสชาติต้มยำชัดมากครับ ขึ้นมาเลยครับมีความเปรี้ยว ความเป็นต้มยำนะครับมะนาวพริกแซ่บ เครื่องนี่ถึงจริงครับ อันนี้คือคือบอกว่าแทบไม่ต้องปรุงเลยนะฮะทุกคน อือหือ มันไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่อื่นเลยนะฮะ มันเหมือนเรากำลังกินกับข้าวต้มยำอะไรสักอย่างนะครับเหมือนเรากินต้มยำไก่นะทุกคนแต่เป็นรูปแบบของก๋วยเตี๋ยวนะ ชิมกับข้าวเลยแล้วกัน นี่ ดูนะทุกคน อืม โอ้โห เนื้อเปื่อยกำลังดี รสชาติแบบเข้ากันเข้ากัน
เข้ากันเข้ากัน
เยี่ยม นี่เป็นอีกหนึ่งร้านที่ผมอยากจะมาท้าชิมทุกคนนะครับนี่ให้คำแรกเท่านั้นนะครับ บอกได้เลย ไม่ผิดหวังอือหือ อืม อืม น่าเชื่อเนาะ แล้วผมก็ไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำสไตล์นี้ที่ไหนเลยนะ มันเป็นต้มยำแบบว่า เหมือนเรากินต้มยำไก่อ่ะ แต่มันเป็นรูปแบบของก๋วยเตี๋ยวอะทุกคน มีตะไคร้ซอย มีเครื่องต้มยำเนี่ยครบเลยทุกคน อือหือ ขอตัวไปรับประทานยาวๆเลยนะครับ อืม ถ้าใครที่ชอบเผ็ดกว่านี้ก็สามารถเติมเครื่องปรุงได้นะแต่ผมว่าเนี่ย รสชาติที่เขาปรุงมาให้แบบ original เลย มันกำลังดีอยู่แล้วนะไม่ต้องไปปรุงเพิ่มเลยนะ ดูลักษณะ ดูแบบอือหือ ใช้ได้เลยครับทุกคน พลาดไม่ได้เลยนะ มาไม่ยากนะฮะถ้ามาวัดเขาตะเขาถูกก็มาร้านนี้ถูกฮะอยู่ปากทางเลยครับ อยู่ทางซุ้มประตูลอดใต้ซุ้มประตูมานะทางเข้าวัดเขานะอยู่ทางซ้ายมือเลยเลี้ยวเข้ามาเลยครับทุกคน บรรยากาศในร้านก็ค่อนข้างจะโปร่งนั่งสบายมีเก้าอี้รองรับ หลายคนเลย สบายสบาย และที่สำคัญที่จอดรถกว้างมาก ที่จอดรถกว้างมากเลยฮะสะดวกฮะ แต่ผมมาด้วยสกูตเตอร์ไฟฟ้านะยุคนี้ ยุคน้ำมันแพงแล้วก็ไม่ไกลจากบ้านผมเท่าไหร่ อืม ถ้าใครชอบคลิปรีวิวอาหารในเพชรบุรีแบบนี้นะครับอย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง CWM ทู ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ CWM ทู ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เด็ด ขอตัวไปกินต่อ แล้วเมนูก๋วยเตี๋ยวนะไม่ได้มีอย่างนี้อย่างเดียวนะ มีทุกอย่างเส้นเล็กเส้นใหญ่นะ ต้มแซ่บก๋วยเตี๋ยวแห้งเกาเหลา ก๋วยเตี๋ยวหมูเกี๊ยวทอดโอ้โห อืม แล้วคราวหน้าเนี่ยจะลองจะไปชิมร้านไหนอีกนะฮะ คอยติดตามให้ดีนะครับที่ช่อง CWM Show ขอตัวไปกินแบบให้หมดก่อนนะทุกคน แหม อร่อยจริง อืม
I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest.
All right, you ready?
Street Fighter six.